สวัสดีครับคุณชมสวัสดีครับคุณอ๋องครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Great Wall Motor บนถนนแจ้งวัฒนะใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้คุณอ๋องครับผมอยากจะให้คุณอ๋องรีวิวรถเกี่ยวกับ Haval Jolion นะครับ ทีนี้ผมอยากจะทราบว่า Haval Jolion เนี่ยแตกต่างกับ Haval H6 ยังไงครับ
โอเคก็ที่แตกต่างนะครับเบื้องต้นก็คือจะอยู่ในคนละ segment กันนะครับ
อืม
ถ้าเป็น Haval Jolion เนี่ยครับจะอยู่ในส่วนของ B SUV Compact
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Haval H6 เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ C SUV นะครับขนาดที่แตกต่างกันและด้วยหนึ่งคือเครื่องยนต์ที่มีพิกัด
อ๋อ
1,500 cc เท่ากัน
อ๋อ
แต่ในส่วนของ Haval H6 เนี่ยจะมีในส่วนของเทอร์โบเข้ามาช่วยทำงานด้วย
อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าในส่วนของตัวนี้มีแบตเตอรี่ไหมครับ
นะครับ ครับเป็นระบบไฮบริดทั้งคู่นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 1.69 กิโลวัตต์ทั้ง 2 รุ่น
โอ้แสดงว่าถ้าอย่างนี้อัตราวิ่งหรืออัตราเฉลี่ยนี้ถ้าคิดเป็นลิตรนี่กี่ประมาณกี่กิโลลิตรครับ
ถ้าเป็นสำหรับ Haval H6 นะครับจะอยู่ที่
อืม
19.2 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ในส่วนของ
อืม
Haval Jolion จะอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
โอเคถ้างั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวพาผมไปชมเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ
ด้านซ้ายเป็นไงครับ
ครับผมเริ่มต้นจากทางด้านซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ coolant ที่ทำการ ระบายความร้อนของตัวมอเตอร์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ น้ำสำหรับตัวปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ น้ำมันเบรก นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวทำ หล่อเย็นเหมือนกัน นะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวกล่องฟิวส์ นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ด้านหน้าครับผม
เวลาเรา maintenance เนี่ยเราต้องมีจุดที่เราจะต้องดูแลเกี่ยวกับ ของเหลว กี่จุดครับ
หลักๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว coolant นะครับลูกค้าในตัว coolant ด้านนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปัดน้ำฝนนะครับตัวน้ำสำหรับปัดน้ำฝน แล้วก็ตัว น้ำมันเบรกจะมีแค่นี้เองครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัว Haval Jolion ตัว Pro นะครับ จากด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาไม่ได้มีซันรูฟนะครับไล่ลงมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของกล้อง ADAS นะครับแล้วก็แนวยาวลงมาด้านล่าง จะพบกับโลโก้ Haval อันใหญ่นะครับแล้วก็กระจังหน้าดีไซน์แบบ Star Matrix Pattern นะครับ มาในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของLED Premium Vision นะครับขนาดใหญ่นะครับรวมถึงไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับส่วนไฟ Daytime จะวิ่งเป็นเส้นตรงนี้ครับ นะครับ ในตัว 400 Pro ตัวนี้จะไม่ได้มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า เหมือนกับตัว Ultra ถ้าเป็นตัว Ultra นะครับจะมีด้านหน้าทั้งหมด 6 จุด ด้านหลัง 6 จุด แต่พอเป็นตัว Pro ครับจะมีด้านหลังอยู่แค่ 3 จุดนะครับ ต่อไปด้านข้างนะครับจะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว นะครับมาในยาง 215 60 R17 นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าดิสเบรกนะครับพร้อมกับจานเบรกมีครีบระบายความร้อน นะครับถัดมานะครับจะเป็นเบสที่จะเขียนด้านข้างตัวรถเขียนว่า HEV แสดงถึงว่ารถคันนี้เป็นระบบ Hybrid Electric Vehicle นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่า Hybrid นั่นเองครับผม จากทางด้านหลังนะครับเริ่มต้นจากด้านบนเหมือนเดิมที่หลังคาก็จะเป็นในส่วนของเสาอากาศ shark fin นะครับดีไซน์ทันสมัยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ที่มีหลักการพลศาสตร์ที่ให้ลมไหลผ่านตรงนี้เพื่อสร้าง downforce จากทางด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับที่อยู่ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับกระจก ด้านหลังบานใหญ่พร้อมกับตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมากันที่ไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟ daytime ส่องสว่างในตอนคืนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเบส GWM นะครับผม ก็เป็นโลโก้ Haval นะครับ
เดี๋ยวงั้นขอเปิดท้ายดูหน่อยนะครับ
นะครับ
ชมภายใน
ครับผมด้านท้ายจะที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบ300 ลิตรนะครับ
อ๋อครับ
แล้วตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็นในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเบื้องต้นนะครับจะมีในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินนะครับที่เป็นตัว
อืม
แรงดันแล้วก็จะเป็นตัวกาวหรือตัวโฟมจะอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ ฉุกเฉิน นะครับตัวพุกสำหรับที่ต้องลากจูงแล้วก็ในส่วนของตัวคลิปในส่วนของที่ต้อง service ในส่วนของระบบไฟไฮบริดนะครับ ต่อไปนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ service แบต 12 โวลต์นะครับจะถูกอยู่ด้านหลังพร้อมกับตัวประจุด้านหลังที่ค่อนข้างมิดชิดแน่นหนานะครับลูกค้า
อืม
นะครับ
โอเคเอาปิด
ครับผม ตอนนี้ก็มาในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังของ Haval Jolion นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีพื้นที่ legroom ก็ค่อนข้างเยอะนะครับและในส่วนของ headroom เนี่ยผมว่า เหลือสบายสำหรับคนที่สูงอยู่ที่ประมาณ 170ถึง180 นะครับด้านหลังเนี่ยก็มีในส่วนของที่พักแขนนะครับมาให้ด้วยและในส่วนของหมอนตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนช่องแอร์มาให้2ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่ชาร์จโทรศัพท์ให้2ช่องเหมือนกันสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเรียกว่าอำนวยความสะดวกได้สุดๆนะครับ
สำหรับวัสดุภายในที่เป็นที่นั่งเบาะนี่เป็นไวนิลหรือเป็น
ส่วนวัสดุของตัวเบาะนะครับของตัว Haval Jolion เนี่ยจะเป็นวัสดุเบาะ PU นะครับแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยก็ถือว่าดี ให้ความนุ่มค่อนข้างสูงนะครับจะไม่ได้รู้สึกว่านั่งแล้วรู้สึกแข็งจะรู้สึกว่าโอบรับสรีระของการนั่งของผู้โดยสารได้นะครับ ในส่วนของห้องคนขับนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะปรับได้ 2 ทิศทางเป็นขึ้น แล้วก็ลงนะครับ
นี่เก้าอี้นี่เป็นเบาะไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับตัวเก้าอี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด6ทิศทางนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการที่เดินหน้านะครับถอยหลัง นะครับ ขึ้น แล้วก็ลง นะครับแล้วก็ในส่วนของเอนมาด้านหน้า แล้วก็เอนถอยหลังครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกุญแจของ Haval Jolion นะครับก็จะเป็นรีโมท1อันแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอกกุญแจสำรอง1ตัวนะครับแต่ต่อมาเนี่ยผมจะทำการติดเครื่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับตัวด้านซ้ายเนี่ยครับจะเป็นการควบคุมในส่วนของวิทยุนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์แล้วก็ สั่งการด้วยเสียงนะครับ ต่อไปในด้านขวานะครับก็จะเป็นในส่วนของควบคุมหน้าจอการทำงานการขับขี่นะครับ จะมีในส่วนของ ระบบปุ่มเปิด Adaptive Cruise Control เข้ามาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของการควบคุมหน้าจอนะครับ ขึ้นลงเพื่อเลือกดูข้อมูลต่างๆนะครับผม ครับทีนี้เรามาดูการควบคุมของตัวหน้าจอตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยก็สามารถดูในส่วนของข้อมูลการขับขี่ได้นะครับ ในส่วนของเนี่ยครับการทำงานของไฮบริดและเครื่องยนต์นะครับในส่วนของอัตราเฉลี่ยระยะวิ่งนะครับทริป A หรือทริป B นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ การบริโภคน้ำมันเฉลี่ยน้ำมันนะครับความเร็วเฉลี่ย นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของประหยัดงานเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ระยะต่อไปของรถที่วิ่งไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแรงดันลมยาง นะครับตัว Haval Jolion ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะครับที่ทำงาน แล้วก็อัตรา ประสิทธิภาพในการขับขี่ว่าอยู่ในลักษณะไหนของการขับรถนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของความเร็วดิจิตอลครับผม ในส่วนของหน้าจอกลางของ Haval Jolion นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 10.25 นิ้วในส่วนของตัว Pro นะครับ และตัว Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Navigator ติดรถมาให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ การเล่นวิทยุตัวรถนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมตัวแอร์พัดลมแอร์นะครับ ตัวแอร์ของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นระบบ ซ้ายขวาเนี่ยสามารถทำงาน แยกกันได้ แล้วก็สามารถทำให้มัน sync กันได้นะครับผม ตัวรถสำหรับเบาะฝั่งคนขับก็ยังมีในส่วนของ เป่าลมเป่าอากาศได้จากตัวเบาะให้ด้วยนะครับ แล้วในที่นี้ก็ยังมีในส่วนของการไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ นะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่ม shortcut นะครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของ on off ที่จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดพัดลมนะครับ AC ก็จะเป็นในส่วนของการทำความเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอากาศไหลเวียนด้านนอกด้านในนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ก็ปุ่มในส่วนของการปิดวิทยุนะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์จะเป็นระบบ DHT นะครับ เป็นระบบที่ทำงานคู่กับเครื่องยนต์ไฮบริดได้ดีนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นลักษณะของการใช้วิธีการหมุน นะครับ มีเป็นเกียร์ P เกียร์ D เกียร์ N แล้วก็เกียร์ R นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเปลี่ยนเกียร์นะครับ จะมี ไฟสีแดงขึ้นตามอักษรต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในการขับขี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับตัว P ก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานคู่กับเกียร์ P ในกรณีที่ลูกค้ากดปุ่มเกียร์ P ปุ๊บ ตัวเบรกไฟฟ้าจะทำงานดึงขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ถัดต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Auto Brake Hold ในส่วนของ Auto Brake Hold จะทำงานในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยู่ในเกียร์ D นะครับ แล้วเกิดสภาวะรถติดหนักๆ แต่ลูกค้าไม่ต้องการที่จะ เปลี่ยนเป็นเกียร์ N นะครับหรือเปลี่ยนเป็นเกียร์อื่น ให้ลูกค้าทำการเหยียบเบรกค้างอยู่ไว้เงี้ยครับแล้วกดปุ่ม Auto Brake Hold ตัวรถจะทำการเบรกให้แต่สถานะเกียร์เนี่ยจะยังอยู่ที่เกียร์ D เหมือนเดิมครับผม ในส่วนของการควบคุมทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บแว่นนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกดเพื่อเปิดไฟตัวในห้องโดยสาร นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการควบคุมในส่วนของเวลาที่เราเปิดประตู แล้วให้ไฟของตัวรถเนี่ยทำงานหรือไม่ทำงาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่เวลาที่ ครอบครัวเนี่ยต้องการที่จะใส่ในส่วนของคาร์ซีทและต้องการที่จะปิดในส่วนของ Airbag เพื่อความปลอดภัยของ เด็กเล็กนะครับ ก็สามารถจะ ขึ้นสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนซ้ายสุดตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่เราเกิดปัญหาฉุกเฉินขึ้นกับตัวรถก็สามารถโทรเพื่อ service กับ call center ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มพิเศษก็คือเป็นปุ่ม SOS มาให้อีกทีในกรณีที่เกิดสภาวะฉุกเฉินจริงๆนะครับผม ตัวคอนโซลหน้ารถนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเริ่มจากเป็นในส่วนของช่องแอร์นะครับก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ตามปกตินะครับดีไซน์เนี่ยจะเป็นลายลักษณะคล้ายกับตัว Kevlar นะครับเป็นสีดำตัดมาด้วย trim ที่เป็นสี silver นะครับวัสดุด้านบนตัวนี้จะให้ความรู้สึกดีจะเป็นเหมือน soft touch นะครับให้ความรู้สึก พรีเมียมนะกับตัวรถราคา นะครับผมลงมาก็จะเป็นในส่วนของ วัสดุตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังนุ่มๆครับที่ให้ความรู้สึกดีแล้วก็ดูพรีเมียม นะครับผมสีดำ กับสี silver เนี่ยตัดกันจะทำให้รู้สึกโดดเด่นภายในห้องโดยสารนะครับผม แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์เหมือนกันครับช่องแอร์ก็สามารถควบคุมได้4ทิศทางเช่นกันซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็ยังสามารถทำการปิดได้นะครับ ถัดมาตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินของตัวรถนะครับผมสำหรับตัวประตูรถนะครับก็จะดีไซน์เป็นสีดำตัดกับ trim สี silver นะครับตัวรถเนี่ยก็จะมีลำโพงมาให้ทั้งหมด6จุดนะครับฝั่งด้าน หน้า4จุดฝั่งด้านหลัง2จุดนะครับส่วน
วัสดุเป็นไงครับวัสดุ
วัสดุเป็น ในส่วนของ พลาสติกขึ้นรูป แต่ว่าทำวัสดุได้ค่อนข้างดี ที่บุนุ่มด้านข้างก็ค่อนข้างนุ่มนะครับรวมถึงบุนุ่มด้านข้างแผงประตูเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีที่เก็บเอกสารกับที่ใส่น้ำให้ที่ลักษณะค่อนข้างลึกใส่น้ำขวด 1.5 ลิตรได้สบาย นะครับผม ในส่วนของมิติตัวรถนะครับ Haval Jolion เนี่ยความยาวอยู่ที่ 4,472 มิลนะครับความสูงอยู่ที่ 1,691 มิลนะครับในส่วนของความกว้างจะอยู่ที่ 1,841 มิลนะครับ ในส่วนของระยะฐานล้อจากล้อหน้าถึงล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 2,700 มิลนะครับแล้วก็ ground clearance จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 168 มิลนะครับในห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้พับเบาะจะอยู่ร่วมๆอยู่ประมาณ300 มิล 300 ลิตรนะครับถ้าเราพับเบาะลงไปเรียบร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,069 ลิตรครับผม ในส่วนของ Haval Jolion นะครับจะมีทั้งหมด 3 รุ่นเกรดด้วยกันนะครับตัวเริ่มต้นจะเป็น Haval Jolion Tech ราคาอยู่ที่ 879,000 นะครับแล้วก็กระเถิบขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นจะเป็น Haval Jolion ตัว Pro จะอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับแล้วตัวท็อปที่สุดจะเป็น Haval Jolion Ultra เนี่ยราคาอยู่ที่ 999,000 นะครับทุกรุ่นมีทั้งหมด 5 สีนะครับจะมีสีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงครับผม ข้อดีของ Haval Jolion นะครับ1จะเป็นในส่วนของที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำการประหยัดน้ำมันได้สูงนะครับถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ในส่วนของ กล้องรอบคัน 360 องศาเนี่ยที่สามารถทำให้ลูกค้าปลอดภัย และก็หายห่วงในกรณีที่ต้องมีเหตุกระชั้นชิดที่จะมีรถด้านข้างด้านหลังเบียดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบถอยจอดอัจฉริยะ ที่สามารถช่วยเหลือคุณลูกค้าในกรณีที่ จอดรถในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยกับมิติตัวรถที่เราไม่คุ้นชินนะครับจะสามารถสร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้ครับผม
โอ้รถคันนี้สุดยอดเลยนะครับ เป็นรถขนาดไซส์ กลางค่อนข้างเล็ก แต่ว่ามีคุณภาพสูงมากเลย
ใช่ครับ ครับผม
เอ๊ะทีนี้อย่างนี้ขอเรียนถามในเรื่องของการประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นี่ ทาง Great Wall มีการประกันยังไงบ้างครับ
อ๋อครับก็ตัวรถนะครับจะเป็นในส่วนของ
ครับ
warranty ตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ครับ
นะครับรวมไปถึงตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยครับจะมี warranty 8 ปีไม่จำกัดระยะทาง นะครับส่วนตัว warranty ของตัวรถเนี่ยเรามีแพ็กเกจที่เพิ่มเข้าไปเป็น GPSI ก็คือในส่วนของ maintenance 5 ปี หรือ 100,000 โลครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรงค่าอะไหล่ค่าแล้วก็เคมีภัณฑ์
ทีนี้การ
นะครับ
maintenance เนื่องจากเป็นรถไฮบริดใช่ไหมครับ ก็ต้องมีทั้งเครื่องยนต์ด้วย มีทั้งแบตเตอรี่ด้วย การ maintenance รอบ maintenance นี่จะเป็นยังไงครับ เป็นปี เป็นเดือน เป็นกี่หมื่นกิโลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เราจะดูจาก กิโลนะครับ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับ จะมีการ call center เนี่ยจะมีทางเรียกโทรไปหาคุณลูกค้าเพื่อที่จะนำกลับเข้ามา service ทุกๆ 10,000 กิโลนะครับ ก็ติดต่อมาที่ GWM Get One Auto แจ้งวัฒนะนะครับหรือในเพจ Facebook ก็ได้ครับ GWM แจ้งวัฒนะครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียด ทุกๆอย่างได้ผ่าน Facebook หรือถ้าคุณลูกค้าอาศัยอยู่แถวนี้ก็สามารถ walk in มาที่โชว์รูมได้เลยครับเรามี I am ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ